สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง NattyOnnie กันอีกแล้วนะคะ เน็ตรู้เลยนะทุกคนว่าทุกวันนี้ที่ออกไปข้างนอกออกไปทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำทรงผมทรงอะไรดีเป็นป้าเคยแบบ
ปล่อยผมก็เบื่อแล้ว ผมตรงผมอะไรก็เบื่อแล้วไม่รู้จะทำทรงผมทรงอะไรนะคะ
วันนี้นะคะเน็ตจะมาสอนทำทรงผม5ทรงง่ายๆทำได้ทุกวันค่ะ ทรงแรกนะคะก็เป็นทรงม้วนผมนะคะของแนทอะเอกลักษณ์ของแนทเลยคือแนทอะจะเป็นคนที่ชอบม้วนผมแบบม้วนออกก็คือลอนอะมันจะสะบัดไปข้างหลังนะคะก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะแนทก็จะใช้ที่ม้วนผมเจ้าตัวนี้นะคะแนทเคยสอนแบบเต็มๆไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะก็ลองไปย้อนดูกันได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้แนทจะเอาเป็นการม้วนแบบง่ายๆเร็วๆเลยนะคะก็คือเราไม่ต้องแบ่งผมอะไรมากนะคะก็แบ่งให้มันเป็นสองฝั่งแบบนี้ก็พอแล้วก็หวีให้มันไม่พันกันนะคะแล้วก็วิธีการทำนะคะก็ ใช้นิ้วชี้นะคะสำหรับ คนที่ถนัดมือขวานะคะแล้วก็เริ่มที่ข้างซ้ายก่อน ม้วนแบบนี้นะคะเป็นการม้วนออกนะคะ คือจับผมแบบหนาๆได้เลยเนาะมันจะได้ไวๆนะคะเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วมันจะได้ลอนที่แบบว่าคลายๆดูเป็นธรรมชาติดู
ไม่ได้ตั้งใจม้วน
แบบนี้ด้วยนะคะก็ม้วนไปเร็วๆเราไม่ต้องแบ่งผมเยอะนะคะเราแบ่งออกมาเป็นสองฝั่งแบบนี้สำหรับคนที่ผมไม่ได้หนามากก็ พอแบ่งสองฝั่งก็จับออกมาเป็น3ช่อก็พอนะคะนี่นะคะม้วนแรกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ช่อต่อไปนะคะแล้วก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ ม้วนออก
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แบ่งไว้ผมแบบประมาณนี้ก็แบ่งไว้ข้างละ3ช่อนะคะแล้วก็อันก็เป็นช่อสุดท้าย
ม้วนเลยไวๆอันนี้ใช้เวลาแบบ สั้นมากๆ5นาทีได้แล้วได้ทรงผมแล้วแค่5นาทีเท่านั้น นี่เน็ตก็ม้วนได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเน็ตทิ้งไว้ก่อนค่อยมาสางทีหลังนะคะเน็ตก็จะม้วนอีกข้างหนึ่งนะคะโดยข้างนี้นะคะถนัดขวาเนี่ยจะใช้นิ้วโป้งนะคะสำหรับข้างขวาแล้วก็ม้วนออกเหมือนเดิมนะคะ มันจะได้ลอนแบบว่าไม่ตั้งใจเกินไป ไปนะคะช่อสุดท้าย ค่ะพอเน็ตม้วนครบสองข้างนะคะเน็ตก็จะสางนะคะใช้มืออย่างเงี้ยสางเลย ถ้าไม่สางอ่ะลอนมันจะแบบ ไม่สวยอ่ะลอนมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะนี่พอสางเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะสางเสร็จเน็ตก็จะใช้นิ้วเน็ตอะม้วนผมตรงนี้อีกทีหนึ่งให้มันดูเป็นช่อเดียวกันนะคะดูไม่แบบแบ่งแยกกันก็จะม้วนแบบนี้ นี่นะคะนี่ก็จะได้ผมมาเป็นปันนี้ส่วนปลอยข้างหน้านะคะเน็ตก็จะม้วนเหมือนกันนะคะทุกคนใช้วิธีการเดิมนะคะก็คือนิ้วชี้สำหรับด้านซ้ายนะคะแล้วก็ม้วนไปเลยตรงจอนตรงนี้เนาะให้มันมีความเป็นเกาหลีเนี่ยใช้เวลายังไม่ถึง5นาทีเลย ได้แล้วนะคะ อ่ะอีกข้างนึงด้านขวาก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง นี่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นปอยข้างหน้าแบบนี้แล้วก็จัดนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ทรงผมทรงเกาหลีอย่างนี้แล้วนะคะ คือไม่ต้องแบบว่าไปแบบทำอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายอันนี้5นาทีเสร็จจริงๆนะคะ ก็จะได้ผมออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปทรงผมทรงที่2นะคะ อันนี้นะคะเนทได้ reference มาจากโรเซ่นะคะ คือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนผมยาวค่อนข้างมากแล้วคือไว้ตามโรเซ่นั่นเองแล้วรู้สึกว่าแบบฉันอยากจะทำทรงผมแบบโรเซ่นะคะ ก็เลยทำผมตามโรเซ่นะคะ วิธีการนะคะก็ เราม้วนผม แล้วจริงๆจะม้วนหรือไม่ม้วนก็ได้แต่ว่าแนทม้วนทิ้งเอาไว้จากทรงเมื่อกี้แล้วนะคะ วิธีการนะคะ ใครที่มีปอยด้านหน้าแบบนั้นแบบนี้เนาะเอาปอยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าเราอยากจะเหลือปอยแค่ไหนนะคะ สมมุติแนทอยากเหลือปอยแค่นี้แนทก็เอาอันเนี้ยออกมาเลย แล้วก็จับข้างหลังนะคะ ที่เราจะรวบเก็บข้างหลังอะออกไปนะคะ แบบนี้ อ่ะ ข้างนี้เราก็ถือไว้ก่อนอ่ะแล้วก็มาดูข้างนี้เราอยากเหลือปอยไว้ข้างหน้าเท่าไหร่นะคะเน็ตก็เลือกประมาณนี้เนาะเน็ตก็จะจับ ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้มันเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้คือเราจะมัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงออกทีหลังนะคะ อ่ะแล้วก็หนังยางมัดนะคะพอเน็ตมัดเสร็จแล้วเน็ตก็จะมาดึงนิดนึงนะทุกคนให้มันดูแบบว่ายุ่งยุ่งนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ดึงเลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะเน็ตก็จะหาเครื่องประดับมาติดนิดนึงนะคะ วันนี้เน็ตเลือกเป็นอันนี้นะ อันนี้ก็ซื้อมาจากที่ยูเนียนมอลล์นะคะ น่ารักดีก็หนีบทับรอยยางมัดผมไปเลยนะคะค่ะเสร็จแล้วก็ทรงผมทรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้คือง่ายมากนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ชอบสระผมเหมือนแนทนะคะแรกสระผมนะคะ ก็ม้วนทรงแรกไปก่อนเลยนะคะ วันที่2แบบมันยังมีรอนผมอยู่นะคะ แล้วแบบอยากเป็นทรงผมนะคะ ก็สามารถทำทรงนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแบบไปซื้ออุปกรณ์ติดผมนะคะ มาซื้อมาไว้ติดห้องนิดนึงก็ได้ทรงนี้แล้วค่ะค่ะมาถึงทรงผมทรงที่3กันแล้วนะคะเน็ตก็จะเป็นการถักเปียนะคะ แล้วก็รวบไปไว้ด้านข้างนะคะ วิธีการก็คือเนี่ยเอาผมมาไว้ด้านข้างก่อนนะคะ แล้วเราก็แยกปอยที่เราจะ เอามาไว้ข้างหน้าแบ่งออกมาเลยนะคะ แล้วก็ ถักเปียเลยค่ะ ใครที่ถักที่เปียเป็นก็ถักได้เลยไม่ต้องสวยมากไม่ต้องตั้งใจมากนะคะ คือแนทอะอยากให้เปียมันออกมาแบบหลวมๆนะคะ คือแนทว่าผมอะถ้ามันดูแบบแน่นๆตั้งใจเกินไปมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะแนทอยากให้ลุคมันออกมาแบบเป็นลุคnatural นะคะ มันจะได้ออกมาสวยนะคะสำหรับความคิดแนทนะรู้สึกว่าแบบ ลุคแบบยุ่งๆดูไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็ถักไปเลยนะคะ อ่ะพอถักแล้วนะคะก็รัดหนังยางแบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ ให้มีความหลวมๆแล้วก็ดึงเปียแบบนี้นะคะ ให้มันแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ ยุ่งๆอ่ะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไปหาเครื่องประดับนะคะ มาผูกผมค่ะ เลือกใช้เป็นผ้าผูกผมแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อใน Shopee นะคะ ผืนละแค่แบบไม่กี่บาทนะคะ พิมพ์ว่าผ้าผูกผมอย่างนี้นะคะ ก็จะเอามาผูกตรงนี้นะคะ ตรงที่เรามัดหนังยางนะคะ ให้แบบมันดูปลายผมดูแบบมีโบนิดนึงนะคะ มาผูกเป็นโบเลย จัดทรงข้างหน้านะคะ อะไรยุ่งก็ถ้ามันยุ่งเกินไปก็หากิ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาติดได้นะคะ เสร็จแล้วง่ายมากๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ2 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ทรงนี้แล้วค่ะ มาถึงทรงผมทรงที่ 4 กันแล้วนะคะเนทก็ยังคงใช้เจ้าที่หนีบผมตัวนี้เป็นตัวช่วยในการทำผมอยู่นะคะ ก็วิธีการทำนะคะเนทก็จะเลือกข้างมาข้างหนึ่งที่เนทอยากจะเปิดนะคะ แล้วก็เหลือปล่อยไว้ด้านหน้าแบบเดิมเนาะ เอาผมเข้าไปแบบนี้ คือทรงนี้มันจะคล้ายๆกับทรงที่เรามัดครึ่งหัว แต่ว่าเราจะเอาเข้าไปแค่ด้านเดียวนะคะ เราก็เลือกด้านที่เราอยากได้เนาะ แล้วก็เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ หนีบนะคะ หนีบเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างหน้า เราก็จะจัดทรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงดึงหน่อยนะคะ จะได้ออกมาแบบว่าดูไม่ได้ตั้งใจนะคะทรงผมทรงนี้ก็เสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ก็คือง่ายมากนะคะ คือแค่จับเข้าไปแล้วหาแบบที่หนีบสักตัวนะคะ มาหนีบนะคะ ก็จะได้ออกเป็นทรงหวานๆน่ารักน่ารักแล้วค่ะ ต่อไปทรงที่ 5 ทรงสุดท้ายนะคะ ทรงนี้นะคะเน็ตก็อยากจะมัดผมขึ้นหมดเลยเป็นหางม้านะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ ก็รวบเลยเนาะแล้วก็เหลือปลอยข้างหน้าที่เราอยากจะเหลือเอาไว้นะคะ แล้วก็มัดสูงๆนะคะ พยายามแบบว่า เกลี่ยให้มันเรียบๆนิดนึงนะคะ พอเราได้มุมนะคะเราก็มัดเลยค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงดึงนิดนึงเนาะแล้วก็จับผมด้านหน้าดึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนปลอยข้างหน้าตรงนี้นะคะเน็ตก็จะม้วนเพิ่มนะคะ เป็นม้วนออกเหมือนเดิมเนาะให้มันแบบว่าดูมีอะไรนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ให้มันแบบว่างอนๆแบบนี้นะคะ อันนี้เน็ตขออีกรอบหนึ่ง ม้วนเพิ่มให้มันแบบดูงอนๆแบบนี้นะคะ มันจะได้เป็นเกลียวๆนะคะ จะได้เพิ่มความมีอะไรของทรงผมนะคะ ส่วนผมข้างหลังก็ให้มันเป็นเกลียวแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทรงที่ 5 ค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 ทรงผมง่ายๆทำได้ทุกวันนะคะแนทก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ จะได้เปลี่ยนทรงผมแต่ละวันไปเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแนทด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย